ครับผม ช่วงเที่ยงครับพอดี มาหาเรียนสารคามครับ อืมครับโรงพักยุ่งไหนครับ <laughs> ครับ ไปอยู่ทักพุทธครับนี่ในตัวเมืองสารคาม ถ้าผมจำว่าผิดถนนเส้นนี้นะจะเป็นถนนสีขาวครับ ที่เป็นถนนที่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนะครับ เป็นถนนเฉลิมพระเกียรติมั้งครับถนนสีขาวที่เป็นโครงการ อ่าหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่แม่นถนนนี้แม่นถนนโครงการหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะครับ แม่นแม่นเนาะครับ อ๋อครับ ครับถนนเฉลิมพระเกียรติครับอ่าที่ผมรู้เพราะตะกี้ผม ผมลงมาแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับเพราะมันเป็นโครงการของอ่ามันเป็นโครงการเป็นนโยบายของรัฐนะครับ ทุกจังหวัดตรงนี้ถนนสีขาวครับ ก็ฟังคุณเด็กน้อยนักเรียนเฮานะครับ ครับคุณคุณครับมองนี้ครับสารคามครับ สารคามเข้าไปในนี่ก็มีครับ ส่วนหนึ่งก็สิอบรมนะครับนายยีว่าก้าวตักเตือนครับที่ผมผ่านมาเมื่อกี้บริษัทคลิป นะครับ ของน้องนี่ก็ใส่หมวกกันน็อก ครับ พาว่าก้าวว่าน้องหรือยังไง พาว่าก้าวว่าครับหรือมูถูกจับ นะ โอ้โบแม่นพวกตัวเป็นวะมานั่งถามมูบ่ โอ้ อันนี้เจ้าหน้าที่กับบ่บ่ไปขออ่า ก้าวไกลการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับ เพื่อนอาจจะเคยเจอกันมาหรือว่ากล้ากล่าวตักเตือนไปแล้ว ครับ แม่นครับพี่โรมาครับมองนี่สารคามครับ ยี่แปด โอ้อันนี้ทะเบียนมาติดครับ ครับ อ่าโอ้มีสเก้าครับมีสเก้าเออ ผู้ใดผ่านไปก็จะมีสเก้านะครับ อันนั้นทางคุณไผสะดวกกับทาปั๊บนะครับ สี่มุม อ่ารถสองศูนย์อยู่พุ่นนะครับ อ่า น่าจะว่าเก้านะครับเห็นน้องเขาสตาร์ทรถไปแล้วครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ ที่ ว่ากล่าวนักเรียนของเรา แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับการเป็นนักเรียนก็นอกจากจะเฮ็ดตามระเบียบของโรงเรียนแล้วก็ต้องเคารพกฎหมายครับ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า อ่าเดี๋ยวผมอีกข้ามไปทางคุณนะครับ โอ้ยน้องเรียบร้อยนี่ครับนี่ ครับ <laughs> ครับ อ่า มีไฟกระพริบเดี๋ยวผมจะข้ามไปทั้งคุณครับ ครับ กะในถ้าผู้ใดไปท่ายหยังกับบางครั้งนะครับ มันต้องลบลบมุมเลยครับลบมุมเพราะมันจะถูกอ่าผู้อื่นไปแอม มันอาจจะเป็น พี่ดีพี่เอนะครับ ตรงนี้ที่ผมผ่านมาที่ผมมาถ่ายเพราะมันมี นักเรียนครับเสียค่าปรับอยู่ครับ คงจะบ่มีหยังครับเพราะว่าป้ายผู้ควบคุมด่านอย่างมีครบครับแล้วที่สำคัญมันเป็น เส้นนี้ที่ผมเคยบอกว่าเป็น ถนนเฉลิมพระเกียรติครับถนนสีขาว บังคับใช้ กฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสวัสดีครับพี่นุ่มครับ ว่าครับมื้อนพ่อกันครับพี่ ตรงนี้ผมให้ผู้ที่รับชมตัดสินเองครับว่าการที่เจ้าที่ ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นี่ครับ ตั้งถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ครับ ให้ตัดสินกันเองครับแต่ส่วนของผมมันเป็นสี่แยกตลอดถ้าให้บอกว่าร้อยห้าสิบเมตรนี่ อ่ามันแล้วแต่มุมนะครับ ครับ ตัวเปรียบเทียบปรับอยู่นี่ครับใครสะดวก ครับส่วนมากเห็น น่าจะเป็น ฟังทั้งคุณจะเป็นโล่งครับมันจะมีเครื่องโล่งครับ ของนักเรียนนะครับฟังทั้งคุณ ส่วนมากนักเรียนบ่สวมหมวกกันน็อก ครับ ครับนี่ครับมีเครื่องสแกนนี่ครับนี่ เจ้าอ่า ลดปัญหาครับ บ่มีบ่แม่นใบสั่งน้อยครับ ลดปัญหาได้เลยครับนี่เป็นเครื่องสแกนครับเพิ่งเจ้าหน้าที่ครับเพิ่นเฮ็ดงานนะครับ นี่ครับ สแกนเข้าไปครับมันจะออกมาครับ เขาระบบเขายังชัดเจนครับอยู่เนี่ย ครับที่สังเกตว่ามีใบสั่งน้อยครับ มีแต่สแกนครับ
บอกเขาไปไป ไปไหนครับ อ่าเพื่อนจะไปเสียค่าหมวกกันน็อกแต่เพื่อนเพราะว่าเสียที่ส สภไหนก็ได้
โอ้แต่ว่าน้องผมไม่มีใบสั่งเลย
ใช่
ไหนดูใบสั่ง แล้วอันนี้แล้วอันนี้มีใบเสร็จไหมตอนที่จ่ายตอนนี้นะตอนนี้ รู้แล้ว
มันเหมือนคุณลุงบอกว่าให้ไป ติดต่อเรื่องอยู่ที่อ่าสภ พื้นที่ที่เรา
อ๋อแล้วอันอันแล้วอันนี้เพิ่นปรับเท่าไหร่เพิ่นเพิ่นบอกว่าปรับไหนนะ
ถูกต้องครับพี่โลมาครับมันเป็นถนนไม่ไม่กว้างครับ
มีใบสั่งอยู่
มันเป็นที่แคบ ครับ อ่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่ ที่เห็นสั่งมือเนี่ยน่าจะถือไว้เฉยครับส่วนมากจะออกที่เห็นนะครับ ออก
เออนั่นแหละไอ้ไอ้ใจเย็นนะ สแกนตรงนี้ก็ได้
อ่า
จะได้ชัด
นี่ครับปริ้นออกมาแล้วก็มีใบสแกนครับจ่ายตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ป้องกันทุกอย่างครับลดปัญหาครับ
ก็ได้
ครับ
อาจจะชี้เก็บตรงนี้ให้สแกนตรงนี้ก็ได้
ครับ
แม่แล้วก็ไปตรงนี้ อ่าดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าเป่าจราจร
ครับ
แล้วไปดูยัง
<laughs> อ่า เลยครับที่มาเพราะว่าอ่ามีคนบอกครับก็มาดูเจ้าหน้าที่ว่าทำถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ไม่ถูกครับ ครับ นะครับ
ตัวนี้คือใบเสร็จสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไปเจอด่านข้างหน้าถ้าเขาตรวจหรือจับอีกก็ยื่นใบเสร็จอันนี้นะให้เขาด่านทุกด่านให้ผ่านหมดเลยวันนี้นะ
ครับอ่า
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับครับผมครับผม
อ่า อ่าครับอันนี้ครับใบเสร็จไปแล้วครับ เป็นไงครับชัดเจนนะครับอืม อันนี้ก็ไปปริ้นอีกนะครับ อ่าครับ เมืองสารคามครับเมืองสารคามต้องขอบคุณผู้กำกับด้วยครับที่ อ่า สั่งการนะครับ ก่อนจะออกแถวทั้งผู้กำกับทั้งรองผู้กำกับครับจราจรครับ สั่งให้ผู้ใต้ครับปฏิบัติหน้าที่ครับ อ่า น้องเล็กบอกว่า ลดปัญหาก็ไม่อยากผ่านครับเออ <laughs> ครับ ผมว่าอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับนี่ ถือใบนี้สแกนแล้วสแกนผ่าน คิว อาร์ code ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ครับไม่มีปัญหาครับ ก็ส่วนจะมีประเด็นอะไรหรือไม่นี้ผมว่าให้พี่ๆพิจารณาเองนะครับ แต่ที่สำคัญผมมาสารคามสองที่แล้วไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาถามผมนะ ไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาถามว่าคุณ ได้รับอนุญาตจากใครให้มาถ่าย นะครับ คุณขออนุญาตใครให้มาถ่ายไม่มีนะครับต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ก็ไม่มาถามผมนะเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ไปครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ พี่ต้อยครับเออพี่ต้อย ครับ ครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาครับเพราะว่าอ่าจ่ายบนโต๊ะก็ได้นะครับโต๊ะตรงนี้จ่ายก็ได้หรือจะจ่ายผ่านเครื่องที่สแกนก็ได้ครับ โอ้วันนี้เป็นบุญมากครับหรือว่าโชคดีครับที่มียูทูบเบอร์ชื่อดังครับหรืออินฟูครับ พี่แจ็ควราพรแซ่ล้อครับเข้ามาดูครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่แจ็คครับ เอ่อเมื่อไหร่จะตามมาครับทำธุระเสร็จแล้วก็รีบมาหน่อยนะครับ <laughs> ปัญหาของมันคือไม่มีเงินจะให้สแกนมีมีครับน้องเขาสแกนแล้วถ้าไม่สแกนก็รับใบสั่งไปครับพี่ อ่า เมืองพลผ่านครับพี่เมืองพลผ่านโนนศิลาผ่านวันนี้ครับ ผ่านแน่นอนครับ ผ่านครับผ่านไปครับ ไอ้ภาคพยมด่านนะพี่แจ็คว่ามาอยู่ที่ฝ่ายอำนวยการแล้วครับ อ่านี่คือโต๊ะเปรียบเทียบปรับครับไม่ไม่มีคนแล้วครับไม่มีใครผมก็เลยถ่ายได้เมื่อสักครู่ที่ไม่ถ่ายเพราะว่า มันมีน้องๆนักเรียนเยอะ ครับ อ่า ครับ ก็ ช่วงนี้ เจ้าที่ตำรวจช่วงเที่ยงเลยนะโอ้เรียบร้อยครับจัดการครับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เสียงดังฟังชัด ป้ายทะเบียนไม่ติด อ่า ผมอยากซูมให้ดูนะครับแต่กล้องผมไม่ดีเหมือนของป้อมประนอมนะครับนี่ ผมของผมซูมได้แค่นี้นะครับ มันไม่มีประเด็นอะไรมากครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นถนนสีขาวครับ คือบังคับ ใช้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนโยบายจากรัฐบาลนะครับเผื่อใครจะไม่รู้เป็นนโยบายจากรัฐบาลมีทุกจังหวัด และที่สำคัญนะครับพี่ๆเขาออก ใบสั่งจราจรนี้คือออกจากเครื่อง สแกนครับคือเสียบใบขับขี่ลงไปแล้วก็ออก ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็นั้นครับ ก็เก็บใบเสร็จไว้ ครับใช่ครับพี่ไกลถิ่นครับไปอยู่เมืองขอนแก่นครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับผมว่าการที่ มีคนไปไลฟ์สดหรือมีคนไปบันทึกภาพในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ผมก็ไม่เห็นว่าเจ้าหน้าที่จะมี ปฏิกิริยาอะไรเลยครับ อ่าเด็กนักเรียนจะมีตังกินข้าวไหมผมว่ามีแน่นอนเล็กมีแน่นอน อ่าแต่ว่าเด็ก วันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าต้อง เคารพปฏิบัติตามกฎจราจร แต่ก็เหมือนพวกเราล่ะเหมือนเป็นวัยรุ่นละเดี๋ยวกลัวทรงผมเสียบ้างอะไรประมาณนี้ล่ะเออ แต่มันมันหลบไม่ได้ครับเพราะตรงนี้โรงเรียนครับพอดีมันเป็นโรงเรียนครับจะเข้าออกตรงนี้ต้องเข้าตรงนี้โรงเรียนนะครับ อืม ครับ ครับวันนี้ก็ช่วงเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมก็จะอ่า เดินไปหา อ่า ครับสวัสดีครับพี่ศักดินครับ ต่อไปก็ ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าโรงเรียนสารคามครับตรง อ่า อะไรนะศาลเก่าเลยครับของสารคามครับผม อ่ามันจะเป็นสารคามพิทยาคมครับ พี่กิติให้ผมไปถามอะไรครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปถามให้ ไม่ครับพี่นี่โต๊ะอยู่ตรงนี้ครับพี่โต๊ะอยู่ตรงนี้ อ่า ลำดับแรกพี่กิติต้องให้ผมไปถาม นี่ตรงนี้เนี่ย คือหลักๆพี่กิติคือว่าตอนที่ผมเข้ามาไลฟ์นี่เจ้าหน้าที่ก็ไม่มาวุ่นวายกับผมนะผมก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ไปเพราะมันมีพื้นที่ชัดเจนไงครับพี่กิติ นี่ไง พื้นที่แต่ถ้าผมลงไปอย่างนี้นะ นี่ ถ้าผมลงไปอย่างนี้พี่มันมันจะเป็นการ ไปขัดขวางเขาหรือเปล่านะครับ ว่าตรงนี้มันฟุตบาทนะครับ อ่าครับแต่ฝั่งนู้นจับจับเด็ก นักเรียนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรครับมันมีอยู่สี่ครับ ถามเลยคนถ่ายโอ้ครับคงคงจะไม่ได้ถามแล้วครับเจ็บแล้วครับพี่ครับ เจ็บแล้ว คงจะไม่ถามแล้วล่ะ สวัสดีครับผู้หมวดครับ เลิกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับโอ้นี่
สิบสี่แล้วครับ
ครับวสิบสี่แล้วเนื่องจากว่าเลยเวลาแล้วผมก็ไม่รู้จะถามอะไรนะครับพี่กิติ เพราะว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มา อ่า ถามผม ว่า คุณขออนุญาตใครครับ โอ้เขาจ่ายค่าปรับสแกนครับพี่ครับ มันมีอยู่ที่ตั้งตัวแล้วก็สแกนตามที่ผมอ่ะ ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เป็นการสแกนนะครับ ถ้าถามว่ามีการอนุมัติไหมเนี่ยใครจะตอบผมได้อะพี่ประเด็นนี้เราถามกันบ่อยแล้วนะ ถ้าไม่อนุมัติเขาคงไม่กล้ามาตั้งมั้งผมว่า ใช่มันร่มดีด้วยครับ
ดำเนินการภายในเจ็ดวัน
มีเอกสารยืนยันหรือไม่เจ้าหน้าที่ก็จะไปถามผมว่าเบลดูที่โรงพักนะพี่มันเป็นคำถามเดิมๆครับเพราะเขาการขอการตั้งด่านนะครับพี่ที่ผมรู้มานะที่ผมทราบมาถ้าถ้าผิด
ลงพัก
ตรงไหนพี่แย้งผมได้เลยการขอนี่เขาไม่ขอเป็นวันนะพี่เขาขอเป็นเดือนเลย
ไปสั่งน้ำเพิ่นก่อนเด้อครับเด้อ
อืม
สามารถสแกนผ่าน คิว อาร์โค้ดได้เลย
อ่าเห็นไหมครับผู้หมวดก็บอกเลยครับนี่ พี่เขาจะมาจ่ายค่าปรับนี่ครับแต่ว่ามันไม่มีใบสั่งต้องไปเข้าสแกน คิว อาร์โค้ดก่อนใช่ไหมครับ อ่า นี่ คิว อาร์โค้ดนี่กำลังลงนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่กิติดูก็ได้นี่นี่ นี่นี่ครับดูเลยครับนี่ อ่าผมขอดูแค่เครื่องสแกนนะครับผมจะไม่ถ่ายติดนะครับนี่
ที่กำลังลงมีเลย คลิกชื่อข้างบนนะ
นี่ครับนี่เป็นสแกนอย่างนี้นะครับ เป็นสแกนอย่างเดียวครับครับผม อ่า ครับ
ชื่อข้างบนนะก็ต้อง
ถูกต้องครับพี่สมพรเจ้าหน้าที่เขาปรับแผนหรือยุทธวิธีในการทำหน้าที่ครับเพราะว่าหลังจากที่เรานำเสนอไปแล้ว อ่า ก็ไปปรับเปลี่ยนครับผมก็ยังไม่เห็นใครมา แย้งผมเลยนะตอนนี้ เอ่อ พี่หนุ่มต้องกลับมาถามพวกเราตอนเป็นวัยรุ่นนะพี่ผมมีแต่ก่อนนี่ผมก็เยวเลยนะพี่ กลัวเสียทรงผมอ่ะคิดคิดแทนเขาน่ะ สูตรเต็มเนาะไปดูที่สอนอ <laughs> ประมาณนั้นแหละพี่สูตรเดิมละพี่พี่กิติเออ พี่ก็รู้ดีกว่าผมเออพี่ยังมาถามให้ผมไม่ถามอีกเออ แต่ตรงนู้นน่ะที่ผมไปไม่ได้เพราะอะไรพี่กิติมันมีเด็กไงเด็กนักเรียนบางคนน่ะยังไม่ถึงสิบห้าเลยนะที่ผมดูอ่ะ มัน เผื่อพ่อแม่เขาผิดผม พี ดี พี เอ เนี่ยมันมันจะยากพี่ดูไกลนี่แหละ อืม โอ้ยพี่ได้แน่นอนครับพี่ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับได้แน่นอน เราก็รู้อยู่แล้ว นี่ ครับได้แน่นอนครับ ตรงนี้ อ่าปัญหาหลักๆเรา เราจะมา มองว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มาจับแต่เด็กไม่ได้เราต้องมองกลับไปว่าอีกมุมหนึ่งว่าเด็ก ทำไมไม่สวมหมวกกันน็อกอ่า ทั้งที่ตรงนี้มันโรงเรียนนะครับ โรงเรียน อ่า พี่คนนี้จะเสียค่าปรับแต่ว่าหมดเวลาครับต้องต้องไปที่โรงพักนะครับไปจ่ายที่โรงพัก โอ้การขอตรงนี้ หนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจนะผมเคยเคยถามประเด็นนี้มาก่อนว่าใบอนุญาตการตั้งจุดตรวจทำไมไม่มาเอามาแสดงครับเหมือนกับที่สัพยาชัยนาทที่โด่งดังเมื่อ สี่ห้าปีคืนหลังอะครับ แต่ส่วนมากก็บอกว่าไปขออยู่ดูที่โรงพัก เพราะมันเป็นคำสั่งที่หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนเขาจะตั้งตรงไหนเขาจะขออนุมัติภายในหนึ่งเดือนเลย นี่ต้องถามพี่สักกลินนี่พี่สักกลินนี่เข้ามาแล้วพี่สักกลินนี่ครับ ผมพอดีผมจะมาหาพี่ตีใหญ่พอดีแล้วก็อ่าแวบเข้ามาแวบเข้ามาเลยก็เจอพอดี อ่าถ้าฝั่งนู้นจะเป็นเด็กเด็กนักเรียนนะครับเด็กนักเรียนเยอะผมก็เลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีกว่าครับเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ครับตรงนี้ ครับ พี่ตีใหญ่เดี๋ยวต้องไปดูครับน่าจะมาแล้วมั้งครับพี่ผมก็มาหาพี่ตีใหญ่นี่แหละ สาเหตุที่มาหาพี่ตีใหญ่ก็จะรอชี้แจงครั้งเดียวเลยครับ แต่ถนนตรงนี้พี่สักกลินจะรู้จักดีครับเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติครับหรือถนนสีขาว อ่าผมเคยขึ้นไปสอบถามกับพี่ตีใหญ่แล้ว ครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะไปพักเที่ยงแล้วนะครับ ก็ไม่มี อะไรแล้วผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ส่วนว่าประเด็นไหนจะผิดจะถูกหรือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติมิชอบหรือไม่มิชอบ พี่ๆก็ดูจากไลฟ์สดแล้วก็พิจารณาเองนะครับส่วนตัวผมนี้ก็ จะรอฟังจากพวกพี่แหละว่ายังไง มันตามระเบียบไหมไฟแดงอยู่ตรงนี้อ่า ตรงนี้มันเป็นยังไง ก็รอคำตอบจากพี่ๆแนะนำนะครับ โอ้เรียกว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วชุดหนึ่ง อ่านี่กำลังรอรอเคลียร์กันแล้วนะรอเคลียร์ไปถึงว่า เด็ก รอที่จะขอความอนุเคราะห์ล่ะเพราะว่ายังไม่ไป เพราะบางคันนี้มันต้องตรวจสอบนะมันไม่มีทะเบียนอยู่คันนู้นเสียงดังนะ ท่อเสียงดังมากเลย สวัสดีครับพี่ลีโอนั้นก็ผมขออ่าจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับแล้วติดตามกันใหม่ครับ ผมจะผ่านพ้นบ้านไผ่ นนศิลาบัวลายผมผ่านแน่นอนครับวันนี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ